วิธีรับมือนั่นแหละครับ จะออกเป็นยังไงครับ บายดูกันครับเกมที่ 4 ครับรับมาแล้วสตรีมเมอร์ไวมากครับ น่าจะเป็นซาต้า <laughs> เขาบินไวครับบินไว
บินเร็วบินเร็วโอ้ยแล้วขึ้นมาเขาใส่แล้วปาดไปก่อนแล้วพี่ชูต้อง
เฮ้ย ไอ้
flick หลบมาแล้วคิวคิวต้อง flick ตามแล้วหนีได้ไหมเขา flick มาจิโร่แล้วคิวคิวอ๋อโดน
เฮ้ย โอ
first blood flick ปาดก่อนเลยเขามาเซอร์ไพรส์ใส่สุดใส่เราก่อนครับ
้ อ้าวได้ข่าวจะเวทเหรอ เอาก่อนเลยละกัน โอ้ยังชอบเลยครับ แล้ว3ฟิกใจหมดครับเวทเองครับเซอร์ไพรส์
โอ้
นายชอบเรื่องเซอร์ไพรส์หรือเปล่ามาเลเซีย
This is a plan ครับ
โอ้โห เจอหน้าเปิดก่อนยัดหมดไม่สนลูกใครครับ ตัวตลกโดนงัดหน้าหงายก่อนเลยครับ
โดนก่อนแบบโต๊ะกระจายเลยครับไม่ทันได้ฮิวเลย
โอ้โห แล้วมาหลอกมันแรงแหละแล้วถ้าได้ปาดต่อเลขขาวๆเนี่ยแหละครับ
นี่แหละครับตัวสำคัญเลยครับ
รู้เรื่อง
เขาเร่งเครื่องใส่ก่อนเลย
เหวอเลยนะเอาจริงผมว่าบาเลเซียก็น่าจะตกใจครับ
ใช่ครับ
จากจะบวกเร็ว HP บอกว่าโทษทีเร็วกว่า
2-3 เกมที่ผ่านมาตอนแรกเนี่ยเป็นบรันเซียได้ first blood หมดเลยนะแต่เกมนี้เป็น
ครับ
SGP นะ
ใช่
อุลมาป่วนใส่น้องแบงค์โอ้โดนไปครึ่งหลอด
แวะมาป่วนนะผมก็เดินไวนะเป็น mage kite ด้วยแหละ <laughs> เดิน skill วิ่งไวครับ
ต้องมาฮิวกันครับ
เป็นหนึ่งป้าบนะที่เขาขอมาเคาะก่อนแหละนะเคาะก่อนหนึ่งทีนะครับ แต่ว่าต้องดูเกมกันไปยาวๆครับผม ด้านบน ศึกคนญี่ปุ่นอยู่นั่นก็ skin ญี่ปุ่นนะครับ รอดูจังหวะกันไปครับแต่ว่าในช่วงการบุกที่ว่านี่ก็ต้องบุกแบบระวังอะไรอย่างที่บอกไปนะ
สับไปก่อนครับจังหวะนี้
แล้วก็ SGP ก็ไม่อะไรมากนะผมว่าเขาจะบุกก็ได้แต่ถ้าไม่บุกเขาก็โอเคขอให้ไม่แพ้เลนไม่ระเบิดเขาโอเคแล้วฟาร์มอย่างเดียวนะครับ
ครับ
SGP ต้องการฟาร์มนะครับ
พอเราเล่นแบบจับคู่ไม่ได้โดนก่อนนี่แยกเล่นก็จะลด speed เกมไปเยอะเลยครับ
ลดพลังนะ
ติดมาหลอกเลยครับ
ครับ
แล้วมาหลอกได้สกอร์ด้วยนะตัวแรกเลยเงินมันก็จะออกเร็วไปหน่อย
มันจะน่ากลัวนะของมันจะมาไวนะครับ แล้วต้องมาช่วยน้องแบงค์ฟาร์มป่าไปก่อนช่วงแรกการมันต้องพับเสือเลยนะเป็นสิ่งที่ SGP อ่านเกมได้ขาดมากทีเดียวนะครับ พอต้นเกมเขาได้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็น ความยากลำบากของบาเลนเซียเลยนะ
ครับ
เพราะว่ามาเกก้าจะฝ่อให้เลนจะฝ่อนะครับ แล้วมันเป็นมาหลอกไงล่ะ อย่ามาหลอกอย่ามีเพื่อน
กดดันยากนะครับถ้า
ของแดงมาแล้วหนึ่ง
โดนเล่นแบบนั้น
ขอแดงๆขอแรงๆแล้วเดิน <laughs> ไม่มีใครอยู่เลนเลยครับในเมื่อว่าคุณอยากจะเล่นในเลนจะลองใส่ดูเดินเป็นแพ็คเลยครับเฮ้ยแล้วเดินผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะบอกเลย ชีวิตเปลี่ยนนะเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย
ไปสเปียร์มาแล้วโอ้ยเขาโดดช็อกย่ำมาฮิวแล้วปาดหายไปแล้วครับจีโร่ได้สกอร์นี้ไปแล้วเอ
โบ๊ะ โอ้โห เฮ้ย้
ยเถียงไม่ไหวเป็น double kill ของก่อเลยครับ
ครับเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย โอ้โหไม่น้อยแล้วแหละเนี่ย
โอ้โห
หนึ่งห่อของจานแดงครับ
เสียเรไซเคิลด้วยนะแบงค์
โอ้โหต้นเกมโดนแบบรัวๆจัดหนักจัดเต็มครับจากทางไซกับแฟนทอมครับบาเลนเซีย
ใช้ คอมโบคุ้มมากนะไฟสเปียร์เปิดแล้วบอนนี่เล่นกับทางด้านของมาหลอกนะครับ
โดน ต้นเกมมันเสียดีแล้วเรสนี่มาแบบคมๆเลยมันแม่นเลย
โอ้โหล็อกเอลอีจั่วใส่บีบเข้ามาน่ากลัวจริงครับโถมมาทีนึง
damage ซึ่งหน้าเนาะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าได้เปิดก่อนเนี่ย damage มันจะมหาศาลมากครับ เฮเลนบอกเลยว่าไม่ทันจ้า คีไม่ทันนะครับมันแรงเกินมันมาหลอกครับ
แรงจริงครับ
เจอจังหวะเซอร์ไพรส์เล่นยัดหน้าใส่ก่อนครับเสียกระบวนท่าครับโอ้โหแล้ว
โอ
combo จับ้ขึงแล้วดึงขนนะ
จับขึงแล้วเอาหอกโมกศักดิ์ปากเขาหัวครับ
คือการันตีการโดนนะ
ใช่ยืนอยู่แล้ว <laughs> การันตีการโดนมากเลย
โดนแบบล็อกผล
0-4 ไปแล้วครับ
มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ยเขามาอีกแล้ว วางคาบูมเสร็จ
โอ้ย
มา
โอ้ยฟิก
ปาดฟิกโอ้โห
เจ็บจัดจัด
นี่ดีว่าไม่ช็อกนะถ้าช็อกมานี่ก็ได้ช็อกกันหมดเหมือนกัน
แล้วสถานการณ์นี่เป็นเรื่องดีนะเพราะว่ากลายเป็นไรเบิงฮะฟาร์มสบายใจหวานเจี๊ยบครับมูลาดบอกดีเกมแบบนี้ดีกว่าที่คิสเอ้า
อ้าวแล้วลงมาตรงนี้มาเจอหน้าแต่
ไม่น่าไหม
ไม่รู้ว่าจะเอาซีซีจากไหนไปเกี่ยวซะด้วย
ใช่ครับดับซีซีมันต่ำนะครับ
โอ้โห
มูลาดก็แบบโอเคเขาเลยกล้าหยิบมูลาดด้วยเนาะจริงๆเพราะว่าซีซีฝั่งตรงข้ามมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ
ใช่ครับ
แล้วยิ่งเป็นเกมที่ฝั่ง ATP เขานำนี่คือ ATP บอกดีครับมูลาดเบิงบอกดีครับทำอีก
ต้องรอจังหวะหน่อยนะครับ
มูลาดบอกอย่างชอบ
ไอเบิงก็ได้ โซลิเวอร์มาแล้วนะครับได้ฟาร์มได้เล่นในเกมของพวกเขาอยู่ครับ
ครับ ครับแต่ว่าโอเคที่ไหนมันก็ฟาร์มซ่อมได้นะครับแล้วมาเซตเกมกันใหม่นะอุ้ย
เนี่ยไฟระเบียบหูดีไม่โดน
จิโร่นี่รอชักดาบนะ
แล้วแบงค์รออยู่ข้างหลังเจอจิโร่
ครับ
ยัดไปหน่อยนิดนึงเบาๆ
ส่งมูลาดไปเอาตังค์นะจิโร่บอกไม่เป็นไรเบิงเกิดไวเท่าไหร่ยิ่งเป็นผลดีนะครับ
ครับ เอาเองก็ ไม่ต้องห่วงแต่ว่าข้อสำคัญการเป็นมูราด jungle อาจจะไม่มี flicker เราต้องดูจังหวะดีๆครับ
ครับ
คีมายิงเฟงสเปียร์มาเอ้ยดีบูมโดน
โอ้เราไปโดนด้วย ไม่เป็นไรเคาะบ้านเคาะบ้านไป
ยิง ขอไปก่อนแล้วเข้ามาตรงกลางบีบมาแล้วคิวมาแล้วครับฟิกเล่นใส่ตรงนี้จะเอาแล้วได้ฟิชมา
ฟิก โอ้ยเอาคืนบ้างครับ คิวคิวมันอ่านอนาคตครับเมื่อกี้ฟิกเล่นรอเลยนะคือแบบเอาตายเพราะยังไงรู้แน่นอนฟิกไม่มีฟิกแล้วนะครับ ตายแน่นอนครับอ่ะปลดได้หนึ่งตัว เดินต่อด้านมังกรครับข้างล่างครับจะไปโถมต่อหรือเปล่าช็อกเปิดเฮ้ย
เฮ้ยเขาช็อกเปิดมาจังหวะนี้ปาดเราสวนแล้วน้องแบงค์มาโดนเหยียบคู่เขากดแข็งพี่ชูยืนทีไว้อยู่รับ
ยังไงยังไง
tower อยู่แล้วโกโอดปาดสวนเหมือนกันแบงค์ต้องถอยครับโอ้แรงเกินต้องถอยแล้วคิวโดนเบิร์นสวนแล้วเป็นสแลนมายังฮิวยังเถียงยังยิงอยู่แล้วเขาหลบออกไป
มาล็อกมาล็อก เฮ้ยเฮ้ยป้อมป้อม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย โอเคโอเคดีดีดีนึกว่ามีคนตาย
โอ้โห เป่าปากเลยละจังหวะนี้
เมื่อกี้ก็ได้หลอนอยู่นะเกือบจะตายเอาครับแต่ดีที่ไม่ไปฝืนนะครับ
ครับ
โอ้แต่มาหลอกคุณผู้ชมลองดูสกอร์3-0-1ครับของมันจะมาแดงแรงๆหน่อยนะมาไวๆ เมื่อกี้ที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันอยู่ก็เหยียบมาคือเขาก็ไม่อยากโดนไบโอมายิงป้อมฟรีนะครับเขาเลยต้องแบบพยายามจะโดดออกไปให้ฝั่งตรงข้ามไล่ออกนะครับ
ต้องพยายาม กันไว้ครับ6 นาทีของเกมผ่านไป 1-4 ครับเงินใกล้ๆกันครับแล้วแย่งได้ไหมไม่ได้ครับไรเบิงได้มังกรไป
ครับผม นวดป้อมในครึ่งหนึ่งนะครับก็ถือว่า ATP ก็ซื้อเวลาไปเรื่อยๆนะครับ
พยายามทำ wave creep ก่อนครับ ข้างล่าง3คน ยิง
ตีเข้าไปครับ
พยายามกดดันนะครับ
ให้ข้างบนแน่เขาแอบอะไรกันเช็คมาอุ้ยโดนไล่ครับ
เจอน้องแบงค์โดนล็อกขาแล้วโดดช็อกเอี้ยวตัวหลบโดดสวนนะครับแบงค์จะเอาฟิตแต่ไม่ได้ครับโดนเรดฆ่าก่อน
ไอ้สวน เกือบได้นะครับแต่ไม่พอแต่กด Endless Cycle ขึ้นมาใหม่นะคือกะจะแลกเลยแหละคือรู้แล้วว่าถ้าโดดยังไงก็น่าจะโดนอยู่ดีนะโดนล็อกขาไปแล้วนะ
แล้วตรงนี้บีบมาอารยะขัดขืนครับเขาไม่มีช็อกเราจะเอา tower ได้ไหมพาดีบูมมาเล่นจิ้มไปก่อนนะมันใช่สแลชเคลียร์แล้วโอ้โหเคลียร์เร็วจริงๆครับ
โอ้เคลียร์ไว้จัด นะคือเป็นมูลาดกับ มาหลอกกันเนาะ ไวนะแป๊บเดียวคลิปหายนะครับ
โอ้จังหวะโดน ฟิช ล็อกขา ติดขัดไปหมดครับ
ครับ
แต่ว่า tower ด้านล่างจังหวะนี้น่าจะได้ครับทำ creep ไปแล้วแล้วปาดไปหนึ่งทีครับสำหรับ tower นี้ SY เล็กๆน้อยๆครับ เก็บเล็กผสมน้อยไปครับบาเลเซีย โอ้เขายอมจะเอาติเลยครับ
เพื่อเคลียร์ไล่ไปเลยนะครับ
ใช่ครับโอ้ SY อยู่คนเดียวปิดวิว2ครั้งหนีออกมาก่อนครับจิโร่บีบมากับเบิง
โอ้เจ็บ กุหลาบมีตังค์นะเนี่ยเจ็บ
แล้วดีบูมขึ้นไปเล่นแล้วฟิกใส่เลยครับคิวๆแล้วจะเอาเลสให้ได้ได้ไหมอุ้ยนิดเดียว
โอ้ยเผา
เปิดนิดนึงโอ้โห
โอ้โห
ทางด้านของก่อครับกดของซับให้เลสเลย
กดบาเลียมาเพื่อสิ่งนี้ฮะโดดมาจากฟากฟ้า super save ครับผม โอ้มาอย่างเท่ขาดอยู่เผาแล้วนะ
นิดเดียวจริงๆ
ไม่พอครับ
วนไม่ครบ3รอบครับ
แต่อย่างน้อยๆก็ทำให้เลสกลับบ้านแล้วด้านบนพยายามจะเก็บ tower ครับแต่ว่า8 นาทีแล้วนะ การแลก objective กันครับ
จิโร่เห็นนะครับเราเปิด object
ได้ฝั่งตรงก็แลก
แล้วบีบด้านบนไปเอา tower ก่อน
กันครับ
แลกกันครับเขาเอามังกรเราเอามาที่
ทิมป้อมไป
Infinite นะ
ครับกับ tower บนนะที่เหลืออยู่หน่อยหนึ่งนะครับใช้เวลลิงเบรดทิมไป
ครับ
ไม่ใช่ขอไปเฮ้ย
เฮ้ยเขามาฟิกใส่เหมือนกันจังหวะนี้โดดช็อกมาแล้วว่าเอ็นแบงค์ได้ฟิกสวนมาแล้วก็เดมชั่นสแลชล้มเลยครับอุ้ยหายคู่ดีแล้วข้างกันออนสล็อตไปแล้วสำหรับโกเอสวายมาฟิกเกอร์จิ้มแต่ยังมีจิโร่อยู่ในพุ่มแล้วฟิกสเปียร์มาไม่โดนครับน้องแบงค์โดดสวนมาที่จิโร่จิโร่จะเส้นเอาออกไปเลยออกไปอย่ากลับมาโอ้โห
เอาพี่หาย อุปาด ระวังระวัง อุ้ยน่ากลัวจะจัดครับจังหวะคัดกันตรงหน้า damage หน้าซึ่งนี่คือแบบหายไปเลยนะครับ
โอ้ย
ยืนอยู่ติดกันเป็นลมครับ
ตกกระจายถ้าสาบสวนมาเมื่อกี้เราจะไปหรือเปล่าออกไปเลยได้ไหมลุ้นเหลือเกิน
เจอ combo มามูนะ
โอ้โหเมื่อกี้สาบคู่แรงมากใช่
มาหลอดมูลาด
มาหลอดกับมูหลาดนี่มันกว้างด้วยนะ
ยืนอยู่วุบอ่ะ ใช่คือยืนอยู่วุบเลยครับ
คอมเขานี่เอา LE แบบ เรากองรวมอ่ะคือคิวพี่จูยืนข้างเลยนะเมื่อกี้
จัดอ่ะ ถ้ากองนี่โดนอ่ะ เมื่อกี้นี่หายไวมากนะไวเลยอ่ะแบบชุดเดียวคือไม่ทันกระดิกไม่มีเสียงอ่ะ
ไปคู่เลยครับ คือเขามีปาดบนฟ้ากับปาดบนภาคพื้นดินเมื่อกี้มาหลอดปาดพื้นดินแล้วมูหลาดปาดบนภาคฟ้า
สอง ปาดอ่ะ
โอ้โห
รอดูกันใหม่ครับ
แรงจัด
อินฟินิตมาครับตรงกลางแต่ไม่ง่ายนะแต่ไม่ง่ายนะ จะกิ้งขึ้นหน้าก็ไงอยู่ครับส่งน้องแบงค์ไป set wave ล่างไว้ ไม่ได้นะยากไปหน่อยฮะตรงกลางขึงหนักจัดๆครับทางตัว SGP
ครับ
ก็ค่อยๆเล่นไปตามเกมครับอย่าลืมครับว่าตอนนี้ยังมีโอกาสเล่นครับก็ต้องพยายามอยู่ในความกดดันด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เขาพลาดไม่ได้ครับบาเลเซีย พลาดเกมนี้ไม่ได้แล้วนะครับไม่งั้นลงสายล่างฮะ ใช้ความละเอียดและความใจเย็นรอบคอบครับแต่ของแดงกำลังจะมาแรง
โอ้แล้วก็เดินหน้าปาดอย่างเดียวเลย
เนี่ยของแดงจะมาแรงละ ดาบแดงของเบิ้งกำลังมานะครับ
ดูดิครับเขาสาบแรงมากนะครับ
ใช่ดาบแดงจะขึ้นแล้วนะครับ ของตายจะมาจริงแล้วครับตายตายแบบตายจริงอ่ะ
เราพยายามไปเดินเกมมาเดินยากเหมือนกันแล้วต้องระวังจิโร่ทางด้านแอลขวาด้วยนะ
เคาะ
บีบมาแล้วครับมาเอาหันงัด 3ใส่มาหลบออกมาแล้วเราจังหวะแรกหลบล้างเสร็จปุ๊บเขาช็อกต่อกดแข็งหลบได้คิวคิวยืนปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มไป3 มาแตก
โอ้โห วิเตอร์จิโร่
แล้วมาแล้วแบงค์โดดเหยียบแล้วได้จิโร่มาครับโอ้แต่เอสไวโดนหนักมากเสียแข็งเหมือนกันสลิมเลสยังฟรีอยู่ครับแล้วยังต้องถอยครับแล้วได้มา1สกอร์
น้องแป้ง หุยแรง ได้จิโร่มาครับ เป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่มีความหมายครับเพราะว่าอย่างน้อยๆบาเลนเซียบอกขอไม่ตายครับ ตั้งหลักกันดีนะเมื่อกี้ตั้งสตินะครับในจังหวะที่ SGP เห็นเหลี่ยมในการเปิดปะทะนะครับ
เขาใช้จิโร่มาเพื่อซื้อล้างก่อนนะ
มารับไว้แล้วก็ดันไว้นะซื้อล้าง
เฮ้ยแล้วแหมเปิดพุ่ง
เฮ้ยปาดเช็ค
ใส่ด้วย
โอ้เจ็บโอ้ยโอ้ย
แล้วยิงคืนอันติยัดเกือบไปเหมือนกันหูยเกือบปิดไรเบิงลงนิดเดียว
โห โอ้เมื่อกี้ถ้ามี stack อีกสักหน่อยนะ โอ้โห เผลอไม่ได้อะตรงกลางมีโอกาสได้นะใช่ครับสวยครับ
มีโอกาสได้ tower ครับได้มา สวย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 
สวยครับ ใจเย็นเท่านั้นครับบาเลนเซีย
ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่น7-3เงินนำอยู่
จังหวะดีครับ ส่วนฝั่งไซคอนแฟนทอมอย่างที่เห็นเลยครับว่า damage ไวโอมันเริ่มจัดๆนะอาจารย์เอาจริงนี่หลายๆตัวโดนไวโอยิงก็หัวดุ้งอยู่นะ ก็ต้องพยายามหาจังหวะหาล้วงหาทำเหมือนกัน
โอ้แต่ไรเบิร์กได้เฟรทูแล้วนะ
ใช่ของแรงมาแล้วครับแต่เดบูมก็แรงเหมือนกันครับมอร์นิ่งสตาร์มากับร็อกชิล
ใช่ครับ
SY นะ
ครับ
คือ SY ก็ต้องหาจังหวะในการโถมไล่หลังเหมือนกันนะครับเปิด space ให้เพื่อนเหมือนกันนะ พร้อมกับใช้ตัวหน้าถ่ายแล้ว
เอา
tower เริ่มปลดล็อกครับคุณผู้ชมครับไปต่อครับ
ละครับ ฉีกมาครับที่ ด้านบนได้ tower เดียว2ตรงกลางค่อยๆคุมไม่ติดแล้วยังไม่เสีย tower เลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ แต่อย่างว่าแหละครับต้องใช้ความนิ่งความใจเย็นนะฮะ การแข่งขันไม่ใช่การสะสมแต้มบุญนะฮะ
โอ้สับมาแรงอย่างนั้นเอารอฮิว
เฮียไป
แล้วดักแทงเอสวายไฟสเปียไม่โดนครับหลบได้
ครับพินวิวออกไปครับ เล่นปั้นเวฟไปก่อนครับบาเลนเซีย
ขวาทำมาแล้วขวาทำมาแล้ว
ใช่
แต่ยิงนิดยิงหน่อยยิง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 แล้วค่อยยิงใหม่ยิง
เล็กๆขอเคาะก่อน ยิงเข้าไปยิงเข้าไป โบะเรียบร้อยครับ
ปล่อยสายกลางมาแล้ว
คือ SGP จะเล่นจั่วแบบต้นเกมไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าจะโดดเข้ามาคือแรงก็จริงแต่ว่าการทำแบบนั้นเนี่ยเอาตำแหน่งตัวเองเข้ามาเสี่ยงนะ
สับไปแล้วแล้วยิงสวนฝากไป
โอ้เนี่ยเริ่มเจ็บแล้ว
ดีบูมต้องระวังจุดยืนหน่อยนะพิงกำแพงไว้ดีแล้วม้วนหน้ายิงป้อมยิงป้อมแล้วต้องโอ้ยแล้วเข้ามาเอาทัดมาแต่หลบได้ครับฟิกเกอร์มาทั้งคิวคิวแล้วก็ดีบูมแล้วคาบูมลงไปแล้วเราไม่โดนครับเอาละฮะได้ตั้งลำเกมบุกหน่อยครับจังหวะนี้เราหลบได้
ครับ ตำแหน่งหอกโอ้ย อ้าว เสียอลันคาบูมครับป้อมนอกไหลครับ
ยิงมา ขวามีแวนการ์ดนะ
อ้าวได้อยู่นะเอาไอโอเคาะได้นะ ตรงกลางยังมีโอกาสในการเล่นอยู่ด้วยครับเลือดดาร์กเยอะมากครับ
ค่อยๆค่อยๆ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
แล้วเนี่ยครับยิงฝาก
เคาะเคาะเคาะ
ยิงเคาะไปก่อนเหลือ 6,500แต่อย่าฝืนนะเขามีเอาติ
เคาะ เขาก็พร้อมยัดเขาพร้อมยัดปล่อย
โอเค ถอยก่อน
ดูโอเคดูโอเค
ดาบแดงแล้วครับน้องแบงค์
นะครับ ใช้ความใจเย็นใช้ความใจเย็น ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเล่นไป
ต้อง
โอ้ดูลุ้นมากครับ
ค่อยๆนะครับต้องค่อยๆนะครับ
เกมต่อเกมช็อตต่อช็อต play ต่อ play ครับความผิดพลาดนี่เฮ้ย ดีใช่คนมันจะได้เนาะ
ใช่ครับ
โอ้จะแดง
ผมไม่ชอบทรงของการเล่นเกมบุกเท่าไหร่นะ ดูเหมือนใครบุกนี่เหนื่อย2 เกม 3 เกมที่ผ่านมา
เฮ้ยจะใส่ตรงกลาง
แล้วเขาช็อกอะไรมาปาดเอ้าหายไปเลยครับดีบูมโอ้ยตรงกลางน้องแบงค์เข้าไปแล้วพี่จูยังอยู่แต่แบงค์ล้มด้วยครับอ้าวเสียไป3เลย
โอ้หายดิบุม อ้าว อุ้ย เอาแล้ว โอ
โอ้ยจังหวะที่เผล้อ แรงมากแล้วเฮ้ยปาดหูอย่างแรงแล้วไม่มีคิวซะแล้วด้วยเหลือคิวคิวกับ SLY 2 คนครับ
จะต่อครับจะต่อ
มา
ยังไงต้องปล่อยนะครับต้องปล่อยแล้วครับ
โอ้แล้วเขา5 คนครับ
โอ้โหจังหวะเสียเลยครับ
วาร์ปกลับ1ครับ
โดนที่เผลอจะเอาต่อด้วยเนี่ย
รถคันหนึ่งกันได้ไหม
ไหวบ่
พยายามที่จะกันจะโดนหอกยังไม่โดนเอ้ยไล่ละวายเข้าไปจ้วงได้ฟิตแต่ว่ากลับขึ้นมาบนบ้านได้แล้วพยายามจะอู้จะคิวโดนหนักมากปั๊มห้าแตกอยู่
เอาหอกไปแล้ว เฮ้ยสบาย เฮ้ยสวยสวยอยู่สวยอยู่
พยายามจะเล่นโกมาปะอุ้ย
เยอะเยอะเยอะโอ้โห แม่เจ้าโว้ยปาด
3,900 ช็อก เอลวายโดนปาดโอ้โน
บัก โอ้
เป็น double kill แบบโกรธแล้วแบบนี้ครับแน่นอนครับว่า
จบ เลยครับ
SGP จบเกมในซีรีส์นี้ด้วยสกอร์3-1ครับผ่านเข้าสู่รอบถัดไปในสายบน